สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับวิดีโอนี้นะครับเราจะมาอัปเดตในส่วนของแอปหาเงินฟรีนะครับที่สามารถถอนได้เข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับผมนะซึ่งนะครับตอนนี้ผมก็มีรายได้ในแอปนี้ที่อยู่ปัจจุบันตอนนี้อยู่ที่ สามร้อยเก้า บาทนะครับก็สามารถถอนได้จริงนะครับผมในส่วนแอปนี้เนาะวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตต่อไปนะครับในส่วนของการหาเงินฟรีเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับผมนะก็ในส่วนนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจในส่วนของการหาเงินฟรีจากแอปหาเงินฟรีนะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับผมนะไม่ต้องดาวน์โหลดก่อนนะยังไม่ต้องดาวน์โหลดให้ทุกคนดูคลิปวิดีโอนี้ให้จบก่อนดูวิธีการหารายได้วิธีการสร้างรายได้ว่ามันต้องทำยังไงกันนะครับถ้าหากว่าท่านผู้ชมดูเรียบร้อยแล้วและก็ค่อยตัดสินใจว่าเราจะทำการดาวน์โหลดหรือเปล่านะครับตรงนั้นก็ค่อยตัดสินใจอีกทีหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันต่อเลยนะครับ และนี่นะครับก็คือเป็นรายได้ที่ผมได้สามารถที่ผมสามารถทำได้นะครับตอนนี้อยู่ที่ สามร้อยเก้า บาทนะครับผมนะถอนเข้าบัญชีของ True Money Wallet ได้นะครับ ก็นะครับในส่วนของการถอนเงินนั้นก็คือจะมีแค่ช่องทางเดียวก็คือ True Money Wallet นะสามารถถอนได้ขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ บาทนะครับแล้วก็ หนึ่งร้อย บาทนะครับแล้วก็ สองร้อย บาท แล้วก็ สี่ร้อย บาทนะแล้วก็สูงสุดอยู่ที่ เจ็ดร้อย บาทนะครับในส่วนการถอนเงินอยู่ที่ สิบ บาทนั้นต้องใช้ทั้งเหรียญและต้องใช้ทั้งเพชรนะครับแต่การถอนเงินที่ หนึ่งร้อย บาท สองร้อย บาท สี่ร้อย บาท เจ็ดร้อย บาทนั้นไม่ต้องใช้เพชรนะครับและข้างล่างนี้ก็คือ ยี่สิบห้า บาทกับ สองร้อยห้าสิบ บาทนี้อันนี้ถอนไม่ได้นะครับเราไม่ต้องทำในส่วนนี้นะครับมันจะมีอีกภารกิจหนึ่งของอันนี้นะครับผมนะ โอเคนะในส่วนของการถอนเงินนะผมเคยถอนเงินไปแล้วนะแล้วก็พิสูจน์ได้ว่าแอปนี้นะครับสามารถถอนเงินได้จริงนะครับอันนี้ก็ในส่วนของบิลการถอนเงินที่ผมเคยถอนไปนะครับผมนะ ในส่วนของวิธีการที่เราจะทำงานก็มันเป็นแอปนะเกี่ยวกับการตอบคำถามนะครับทุกคนนะเป็นความถามเป็นความรู้ทั่วไปนะครับในส่วนนี้เนาะก็นับถ้าเกิดว่าใครนับสนใจก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของหน้าตาแอปกันนะครับ และนี่นะครับก็คือหน้าตาของแอปนะก็คือเป็นชื่อแอปนะชื่อว่า Quiz King นะครับก็เป็นแอปพลิเคชันนะครับในส่วนของการตอบคำถามนะครับอ่าก็ตอนนี้มียอดดาวน์โหลดนะครับสำหรับแอปนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อย เค นะครับหรือประมาณ หนึ่งแสน ดาวน์โหลดนะครับแล้วก็มีรีวิวนะ สี่พัน คนที่มารีวิวก็ได้คะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดห้า ดาวเต็ม ห้า ดาวนะครับผมนะก็เป็นแอปที่ดีมากนะถ้าหากว่าเราดูที่รีวิวตรงนี้นะครับผมนะเราก็พิมพ์ชื่อนี้หรือจะกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้หลังจากที่ดูวิดีโอนี้จบก็ได้เช่นกันนะครับผมนะโอเคนะเรามาดูในส่วนของคำถามนะครับคำถามก็จะมีอยู่ที่ ห้า ข้อ ถ้าเราทำผ่าน ห้า ข้อก็จะผ่านระดับนะอันนี้ก็คืออยู่ที่ระดับที่ สิบหก นะครับ อันนี้คือเขาถามว่าอัลเฟรดโนเบลผู้ก่อตั้งรางวัลโนเบลเป็นคนประเทศใดนะครับเราก็ตอบคำถามเลยนะครับ อันนี้ผมก็เดาเอาแล้วกันเนาะผมคิดว่าเป็นอ่าเป็นประเทศนะเนเธอร์แลนด์นะครับ แต่ว่าที่จริงก็เป็นประเทศสวีเดนทุกคนนะ ก็สมมติว่าตอบผิดเนาะ Jurassic Park เป็นหนังเกี่ยวกับอ่าไดโนเสาร์นะครับอ่าอันนี้คือข้อง่ายเนาะแล้วก็ใครที่ได้ชื่อว่าเป็นบิดาแห่งละครระดับชาติในสเปนนะครับ อ่าน่าจะเป็นในส่วนของอันนี้หรือเปล่าอ่าถูกหน้านี่ผมเดานะครับ นักร้องเบียงเช่เคยเป็นสมาชิกของวงใดอ่านี่ไม่รู้เลยนะครับ ก็ตอบว่า Spice Girls ผิดนะครับ ตรงนี้เนาะ girl คือผู้ชายผู้หญิงเนาะ อาจารย์ใดต่อไปนี้เป็นอาหารของญี่ปุ่นนะครับซูชินะครับ โอเค ทีนี้เราก็ผ่านไปแล้ว สิบหก นะด่านที่ สิบหก นะ และในส่วนของเปอร์เซ็นต์ที่เราตอบก็คือตอบถูกอยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันเนาะเราก็กดคำว่ารับรางวัลนะครับ แล้วก็เราก็ได้รับรางวัลเป็นคะแนนหรือเป็นเหรียญนะครับ อยู่ที่ สี่สิบสอง เหรียญและก็ถ้าหากว่าเราอยากได้คูณสองเราก็กดคำว่ารับเหรียญทองตรงนี้นะครับผม ต่อไปคือเป็นด่านที่ สิบเจ็ด นะครับ ตรงนี้เนาะก็อันนี้คือเป็นเกมของการตอบคำถามนะครับ ต่อไปก็คือเป็นในส่วนของเกมลุ้นโชคอันนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับเราก็ลุ้นโชคด้วยการกดคำว่า go ไปนะครับ แล้วก็จะมีตัว ตัวหมุนนะครับ มันก็จะหมุนหมุนไป แล้วก็ถ้าว่ามันหยุดนะ อ่านี่มันหยุดที่ทองคำก็คือเป็นเหรียญเนาะ ก็ผมได้รับมาอยู่ที่ แปดสิบเอ็ด เหรียญนะครับ กดเข้ามาเข้าใจแล้วนะครับ และถ้าหากว่ามันหยุดที่เพชรก็จะได้เป็นเพชรเข้ามาเนาะ แล้วก็ถ้าเป็นในส่วนของกระเป๋านำโชคก็คือเป็นกล่องของขวัญเนาะ ข้างในก็จะต้องเปิดอีกทีหนึ่งว่าข้างในมีอยู่อะไรบ้างตรงนี้นะครับผม ต่อมาคือเป็นบัตรขูดนะครับ บัตรขูดก็จะเป็นในส่วนของ Scratch อันนี้นะครับ ถ้าหากว่าเราขูดได้แล้วก็เจอภาพนี้ หก อันติดต่อกันเนาะ หก อันเนาะ เราจะได้เป็นเพชรอยู่ที่ สิบ เพชรนะครับผม อ่ะ เราก็ Scratch ไปนะครับ อ่ะ เจอไปแล้ว สอง อันนะครับ สาม อัน สี่ อันนะครับ ถ้า สี่ อันก็จะได้อยู่ที่ เจ็ดสิบ คะแนนนะครับ โอเค เจอ สี่ อันนะครับ ก็รับไปอยู่ที่ เจ็ดสิบ คะแนน และถ้าหากว่าเราอยากได้คูณสองก็เหมือนเดิมเลย ก็กดคำว่ารับเหรียญทองตรงนี้นะครับผม ต่อมานะครับ เราไปที่งานต่อมาคืองานหนองของการหมุนเหมือนกันเนาะ หมุนภาพให้เหมือนกันเนาะ ก็สามารถหมุนได้อยู่ที่ สิบ ครั้งนะครับ แล้วก็ คะแนนสูงสุดที่เราจะได้รับอยู่ที่ สองร้อย คะแนนหรือ สองร้อย เหรียญนะครับ แล้วก็กดคำว่าเริ่มตรงนี้นะครับ ระบบก็จะทำการหมุนหมุนหมุนแบบนี้นะครับ อ่าได้มาอยู่ที่ หนึ่งร้อย เหรียญเลยทีเดียวเนาะ อันนี้คือเป็นในส่วนของเหรียญที่เป็นเหรียญที่มันเหมือนกันเนาะ ก็ได้รับมาอยู่ที่ หนึ่งร้อย เหรียญ ถ้าว่ามันเป็นเพชรก็น่าจะไปจะก็น่าจะได้รับอยู่ที่ สองร้อย เพชรนะครับ และตรงนี้ถ้าหากว่าเราอยากได้คูณสองก็เหมือนกันเลย ก็คือให้เรากดคำว่ารับเหรียญทองคูณสองนั่นเองนะครับ ถ้าหากว่าเราไม่อยากได้ก็กดคำว่ากากบาทไปนะครับ โอเคทุกคนนะครับถ้าหากว่าใครอยากหมุนต่อก็เชิญกดหมุนตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะเกมต่อมาก็คือเป็นเกมการผูกขาดนะครับการผูกขาดก็คือเป็นการถอยลูกเต๋านะครับก็ตอนนี้ก็อยู่ในส่วนของอ่าอยู่ในเครื่องหมาย เครื่องหมายคำถามนะครับก็อ่ะแล้วก็เริ่มที่โกเลยนะครับ เราสามารถหมุนได้สิบครั้งนะครับอ่ะได้มาอยู่ที่ตรงนี้ซึ่งไม่มีอะไรเป็นที่ว่างเนาะก็กดอีกครั้งหนึ่งนะ ครั้งนี้ได้เป็นหกนะสาม สี่ ห้า หกโอ้ยเกลืออีกแล้วทุกคนนะ เดี๋ยวลองอีกครั้งหนึ่งนะห้าแล้วเปล่าหนึ่งอ่ะอันนี้คือเอาได้มาอยู่ที่สองร้อยเหรียญนะครับตรงนี้ก็เหมือนเดิมเลยถ้าหากว่าเราอยากได้คูณสองก็ให้เรากดที่คำว่ารับเหรียญทองคูณสองนั่นเองนะครับตรงนี้ก็กดกากบาทถ้าเราไม่อยากได้นะครับผม ต่อมานะครับผมนะเราไปที่งานนะมันจะมีงานอื่นๆอ่ะลืมไปตรงนี้คือการเช็คอินนะครับก็เดี๋ยวเราไปที่ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ การเช็คอินก็คืออันนี้นะครับเราก็ไปที่คำว่าเช็คอินนะครับผมกดเข้าไปเลย แล้วก็เราได้รับมาอยู่ที่หกร้อยเหรียญนะครับแล้วก็เหมือนเดิมเลยถ้าเราอยากได้คูณสองก็กดคำว่ารับเหรียญทองเพิ่มขึ้นนะครับตรงนี้ ก็ผมกดกากบาทนะครับผม แล้วก็นับถ้าหากว่าเราสามารถที่จะเช็คอินได้หนึ่งเดือนก็คือว่าเช็คอินติดต่อกันสามสิบวันติดต่อกันนะครับเราจะได้รับเหรียญประมาณ หกหมื่น เหรียญตรงนี้นะครับแล้วก็ได้รับเพชรมาเพิ่มด้วยตรงนี้นะครับ โอเคนะครับต่อมาคืออันนี้นะครับสะสมโชคและรับเงินสดอันนี้กิจกรรมนี้ไม่สามารถทำเงินได้นะครับเราไม่ต้องทำในส่วนนี้นะครับอันนี้คือเป็นการรับชมวิดีโอนะครับก็ดูวิดีโอไปแต่ละครั้งก็รับไปหนึ่งร้อยเหรียญกับอีกสองเพชรอันนี้คือการจากการที่เรานั้นชวนเพื่อนนะครับก็ผมได้ทำการชวนเพื่อนไปก็ได้รับมาอยู่ที่ สามหมื่นสองพัน เหรียญทองนะครับการชวนเพื่อนนั้นไม่จำเป็นที่ว่าเราต้องไปชวนเพื่อนจริงๆนะเราเพียงแค่ไปโปรโมทแนะนำหรือทำวิดีโอเกี่ยวกับการสอนหาเงินนะครับถ้ามีคนกดลิงก์ของเราสมัครของเราก็จะได้รับในส่วนนี้นะครับอันนี้ก็รับเพชรไปอีกห้าสิบเพชรนะครับผมนะ ต่อมาคือการสอบผ่านนะครับก็คือเป็นการตอบคำถามนั่นแหละเนาะให้ครบยี่สิบครั้งด้วยกันนะครับผลตอบแทนก็คือได้รับมาอยู่ที่ หนึ่งพัน เหรียญทองกับอีกสี่เพชรนะครับแล้วก็บัตรขูดสิบห้าครั้งนะครับก็ได้รับมาอยู่ที่แปดร้อย เหรียญกับอีกสี่เพชรนะอันนี้คือต่อวันนะแล้วก็วาดก็คือเป็นการสแครชสิบห้าครั้งนะครับก็ได้รับมาอยู่ที่แปดร้อยเหรียญกับอีกสี่เพชรแล้วก็การผูดขาดก็คือแปดร้อยเหรียญกับอีกสี่เพชรเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็อันนี้คือการหมุนเมื่อกี้ก็แปดร้อยเหรียญกับอีกสี่เพชรเหมือนกันนะครับรับเหรียญทองโดยการชวนเพื่อนอันนี้ก็เหมือนกันนะครับก็คือไปชวนนะครับตรงนี้เราก็สามารถรับเหรียญทองได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งแสน เหรียญกับอีกห้าสิบเพชรนะครับผมนะและถ้าหากว่าเรานะจะถอนเงินก็มาที่เมนูผมแล้วก็มาที่คำว่าถอนเงินตรงนี้นะครับผมนะ โอเคทุกคนนะครับในส่วนนี้ก็เมื่อกี้ได้มาอยู่ที่สามร้อยเก้าบาทใช่ไหมตอนนี้ก็ได้มาเพิ่มเป็นสามร้อยสิบเอ็ดบาทแล้วนะครับผมนะก็เราก็เลือกนะถ้าสมมติว่าผมจะถอนหนึ่ง สองร้อยบาทก็กดปั๊บเลยแล้วก็จากนั้นก็กดคำว่ายืนยันการถอนเงินตรงนี้นะครับผมนะก็ที่เหลือก็รอเงินเข้าประมาณ ประมาณเท่าไหร่ประมาณเจ็ดวันด้วยกันเนาะงานเงินจะเข้ามาประมาณ หนึ่งถึงเจ็ด วันด้วยกันและสามารถถอนได้วันละหนึ่งครั้งตรงนี้นะครับผมนะก็ประมาณนี้ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับก็มาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจ นะครับ รู้แล้ววิธีการหาเงินยังไงก็สามารถที่จะไปลองดาวน์โหลดได้เลยนะครับ วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ